อากาศบริสุทธิ์ วันนี้เป็นกับที่สดใสอีกวันหนึ่งเลย เฮ้ยไอ้เลนไอ้เลนมาหน่อย อะไรกรีน ตอนนี้มีเรื่องใหญ่แล้วอะอะไรอะ คือเออเออเออจะพูดว่าเดี๋ยวตอนนี้มันมีการแข่งขันใหม่นะแข่งขันอะไร แข่งขันแบบเออ adventure แบบเอา ตามล่ากล่องสมบัตินะมีมูลค่าล้านล้านเลยอะโอ้ฉันรวยอย่างแล้วจะไป เฮ้ยแต่นายสามารถรวยเพิ่มเลยนะเว้ย ก็จริงนะ อืมแล้วมีแล้วลงแข่งวันไหน คือมันจะมันจะปิดแล้วอะฮะจะปิดแล้วเหรอแล้วเราจะไปเริ่มวันไหนเริ่มจากวันที่ปิดแล้ว อู้ ต้องรีบไปต้องรีบไป ใช่เราต้องรีบไปแล้ว โอเคเดี๋ยวชวนไอ้เอ่อไอ้ป๊อปกับไอ้สไปซี่ไหมได้นะ โอเค เฮ้ยยังไงไอ้ป๊อปไอ้สไปซี่ เฮ้ย ง่วงว่ะ นั่นสิง่วงชิบหายเลยโอ้ยมันก็ร้อนโอ้โหประเทศไทยเริ่มร้อนแล้วเนี่ยโอ้โหตอนนั้นก็หนาวจะตายอยู่แล้ว เออช่วงนี้ร้อนร้อนแต่แต่ไม่เลยถึงสงกรานต์ปะเนี่ย สงกรานต์ยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะโอ้โหตอนนี้นะโอ้โหฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยเออจริงว่ะ อดเล่นอีกแล้ว อืมนั่นสิ เฮ้ยเฮ้ยพวกนายพวกนายพวกนายมานี่เลยเฮ้ยช่ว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 ย เฮ้ย อะไรเหรอ วันนี้ตัวเนี้ยมันมีการแข่งขัน adventure นะจะได้หนึ่งร้อยล้านบาทโอ้ ถ้าใครสักคนได้เนี่ยหารสองไหมไอ้หารสี่ไหมได้นะล้านล้านหารสี่ ก็ก็รวยอยู่ดีใช่แต่นายรวยอยู่แล้วนะ นั่นใช่แต่ฉันอยากได้ฉันอยากได้ตังค์เพิ่มอ่ะ อ่ะก็จริงโอเคไปเลยยังอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลย โอเคนะ โอเค โอ้โหนี่เราเข้าการแข่งขันแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god ทำไมมันอลังการทำไมมีผู้เล่นสองคนใหม่เนี่ย โอ้โหจะต้องได้เงินรางวัลหนึ่งพันล้านแน่เลยใช่ฉันก็ได้ด้วย ขอสวัสดีผู้เล่นทุกท่านตอนนี้อยู่การรายการ Adventure Storm ใช่ ซึ่งเราจะหาผู้ชนะในแบบนี้ ในเกมในเกมนี้ใช่ ซึ่งจะมีแบบแต่ละด่านก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป แบบนี้ก็จะเป็นแบบกล่องกับ กับดักหมี นี่ซอมบี้ นี่ลงเขาแล้วก็จะเจอกับดักหมี กับดักหมีแล้วก็กับดักหมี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 แล้วก็กับดักหมีเหมือนเดิมกับดักก็คุณได้เจอกล่องนั่นเอง อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคมาละ ทุกคนพร้อมแล้วเริ่มเฮ้ยจะไปก่อนแล้วกันเฮ้ยเยอะเฮ้ยจะไปด้วยเฮ้ย กินโดนกำลังหมีไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีกำลังหมีด้วยวะ เฮ้ย อ้า กำลังหมี นี่คนโง่ โง่ไหม เฮ้ย เขาไม่ใช่คนโง่นะ อ้าขาฉันอ้า เออไม่นะอ้ากำลังหมีอ้าขา อ้า อ้า กับดักหมี อ้า จะไม่อย่างนั้นทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ป้องกัน อ้าเอ้ยอีดอีดไม่ไม่ไม่หยุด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 เฮ้ย โอ้ย โห รู้สึกว่าอืม มันจะโดนกัดอีกเยอะเลย ต้องไปต่อ อ้า อ้าอุ้ย กับดักหมีตรงนี้อ้ายอย่างดีนะมันกลับด้านเออ จะต้องไปจะไปจุดฝั่งฝันรอด้วย ปีปิงปิงปิง รออะไรไปดิอ้าฮ่าอ้า เฮ้ยหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันคนนี่นะทุกคนกัด กัดเลยกัดเลย อ้า กัดหน้าฉันโอ้เสียงกัดสุดเอฟเฟกต์ อร่อยดีเลยเฮ้ย ไก่โดนเชื้อเลย เฮ้ยเยอะมาก ตะขาบ เฮ้ย ศพปิวไปแล้ว ไม่ต้องเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกัดกัดดิ กัด เฮ้ยกัดไม่ได้จะไม่มีตายแล้วเอ๊ะ ก็แค่ได้ศพ เฮ้ย กัดเดี๋ยวนี้กัดโอ้ย เจ็บเว้ย เนื้อฉัน เฮ้ยมีคนว่ะกัดแม่ง กัดดิ เออ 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 ลงไปฉันจะไปดีกว่าไปแล้วโอ้ผงเหน่ง โอ้ยโอ้ยเออเออเออ แต่ไปด้านตรงนั้น เออจะไปแล้วว้าวซอมบี้ว้าวอ้า ปอง ปองโอ๊ย อะไรวะเนี่ย อ้า ตายซ เฮือสาเบ้ ปิ้ง ไปดิรออะไรล่ะมาเร็วไอ้กรีนมา โอ้ไปด้วยโอ้โอ้ยโอ้ ว้ายโอ้ย ไม่ได้ใจหัวฉันขอโทษครับคุณผู้หญิงเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ชิบ เฮ้ยทำไรกับกัน ย่า ว้ายอ้า อ้า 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 ปิ๊บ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 ว้า แกทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันจะไปล่าแก เฮ้ยหักกดฟิสิกส์ ไปละเร็ว เฮ้ยเดี๋ยว กับดักหมี เอ๊ะเออไปด้วยเพื่อนรอด้วย กับดักหมี กับดักหมี กับดักหมีเออไปต่อไปต่อ โอ้ยกับดักหมีกับดักหมีกับดักหมีโอ้ยอ้าเจ็บเจ็บไปหมดแล้วโอ้ยกับดักหมีโอ้ย ต่อยหมี เออรีบไปแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเอา ไปต่องำงำงำกัดใครวะน่ะ อะไรนะแข็ง กรีนรีบไปแล้วกรีนเออโอ้ย โอ้ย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  เชื้อเชื้อมันเต็มไปหมดเลย เร็วว้ายว้ายเฮีย ฉันไปแล้ว เอ้ยไม่จะไปด้วยเดี๋ยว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 โอ้โอ้ยอ้า กับดักหมีไปดูก่อนฉันเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยกับดักหมีกับดักหมีอุ้ยอุ้ยอ้าเราจะด้วยเราจะด้วยอ้าอ้าโอ้ยเอ้ยไม่กับดักหมีเฮ้ยเฮ้ยกับดักเฮ้ยเฮ้ยไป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 ฮึบฮึบอ้าอ้าใครโดนกินวะเฮ้ยจะได้ยินเสียงกบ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  สมบัติสมบัติสมบัติอ้าอ้า อ้าอ้าไม่ไม่จะได้สมบัติแล้วอ้าอ้า my god อ้า อ้าเจ็บไปหมดแล้วอ้า อ้า อ้ากับดักหมีกับดักหมี อ้า อ้า ไปต่อ อ้า อ้า อ้าสมบัติอ้า อ้า ปิ้งปิ้งปิ้ง อ้าเจ็บว่ะ ไปดูฝั่งข้างล่างกันนะ เออ เออ เออฉันต้องไปฉันต้องไปต่อเออ เรรอฉันด้วยฉันขาขาดแล้วซอมบี้มันกินขาฉันไปแล้ว เอ้ยกับดักหมีอีกแล้วโอ้ยกับดักหมีอะไรเยอะนักหนาวะ แขนฉันแขนฉันอ้าขา โอ้ยเจ็บ เอ้ยเอ้ย โอ้ตอนนี้ได้ปลอดภัย จบการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ผู้ชนะคือไอร์แลนด์ เย้ก็ดีแล้ว โอ้ย ไม่เออเออ เออ เฮ้ยเป็นอะไรตื่นขึ้นมาก่อนสิโอ้โอ้ โอเคค่ะทัวร์นาเมนต์ โอ้โหหมดเลยเออเออเออฉันจะไม่แข่งขันทัวร์นาเมนต์อีกแล้วโอ้ ใช่ฉันก็เหมือนกัน ยังไงได้สัมผัสนะ ใช่ วิ่ง อะไร ปิ้ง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  โอ้ เดี๋ยวเรารักษาเลนส์เลย ขาฉันโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อใครรักษา ป๊อปเปิม